สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำจะพาทุกคนไปเดินช้อปปิ้งกับคุณแม่และคุณยาย ที่ห้างของสหกรณ์การเกษตรญี่ปุ่น แถวบ้านนาของเราชื่อ ほがらかむら ที่นี่มีผักผลไม้และสินค้าจากเกษตรกรในญี่ปุ่น รวมไปถึงสินค้าในท้องถิ่นที่ทั้งสดและสะอาดปลอดภัยขายมากมายค่ะ ว่าเราก็เตรียมกระเป๋าตังค์ให้พร้อมแล้วไปเดินเลือกซื้อของกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงคุณยายก็พาเราเดินไปดูต้นหอมหัวใหญ่เลยค่ะ เพราะคุณยายชอบปลูกต้นหอมหัวใหญ่ทุกปีช่วงเดือนตุลาคม และทิ้งไว้ใต้หิมะไปจนถึงปีหน้านั่นเองค่ะ สำหรับต้นหอมที่นี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกเลยค่ะ อย่างต้นหอมแบบในคลิปนี้นะคะ หนึ่งมัดมี สามสิบ ต้น ราคา สองร้อยห้าสิบ เยน หรือประมาณ แปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ
ねえ、来週行ってもまだそれやろ。全然これからよ。そうやろ、ほなまだやめた。
เพราะคนญี่ปุ่นหลายๆคนชอบปลูกผักเอง โดยเฉพาะคุณตาคุณยาย ทำให้ที่นี่มีเมล็ดผักหลายชนิดขายค่ะ ทั้งผักใบเขียว แครอท ผักกาดต่างๆ อย่างวันนี้คุณยายก็ซื้อเมล็ดผักโขมกลับบ้านด้วยค่ะ สองถุง เดินเข้ามาในบริเวณขายอาหาร ที่นี่มีสินค้าพวกลูกชิ้นปลา ปูอัดหลายอย่างเลยค่ะ นี่คุณแม่ก็เลือกซื้อชิคุวะหรือลูกชิ้นปลาด้วยค่ะ เพราะเป็นของโปรดของบ้านนี้เลย ชิคุวะที่เห็นเนี่ย หนึ่งแพ็คราคา หนึ่งร้อยหกสิบสอง เยน หรือประมาณ ห้าสิบ บาทค่ะ
これ何やこれ。
ケール。
ケール
ケールという。
炒める
はい。
なんで美味しかった。
大丈夫です。高い。
日本の唐辛子こんな多い唐辛子。食べてみたいな、これ。
はい。
これ買ってみよう。
แล้วตอนนี้คุณยายก็กำลังมองหาโซนขายผักดองอยู่ค่ะ ผักดองของโปรดอีกแล้วนะคะ แล้วคุณยายก็แวะดูมะเขือม่วง
何ですか？
くるみ。
うん。
銀杏。
จะเห็นว่าที่ร้าน ほがらかむら เนี่ย นอกจากขายผักผลไม้แล้ว เขายังมีของแห้งอย่างเช่นถั่วหรือขนมต่างๆ และรวมไปถึงเซตทำผักดองด้วยนะคะ
今日漬物とおでん作ります。
はい。
唐辛子。
และช้อปปิ้งวันนี้ของเราใช้เงินไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า เยน หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ซื้อของในญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่มีถุงให้นะคะ เราต้องพกมาเอง หรือถ้าไม่ได้พกมาที่นี่เขาก็มีกล่องกระดาษให้ใช้ได้ฟรีด้วยค่ะ สามารถไปหยิบได้เลย นี่คุณแม่กับคุณยายก็ไม่ได้เอาถุงมานะคะ ก็ไปช่วยกันเลือกกล่องกระดาษเอามาใส่ของที่ซื้อวันนี้ค่ะ
入ったかな。はい。
ช้อปปิ้งของเรายังไม่เสร็จ เดี๋ยวตามไปช้อปปิ้งที่ต่อไปกันค่ะ และแหล่งช้อปปิ้งที่สองของเราก็คือที่นี่ค่ะ ที่นี่ก็คือตู้ซื้อไข่ไก่อัตโนมัตินั่นเอง ที่นี่เนี่ย <laughs> บางคนสงสัยว่าเอ๊ะมันมีแบบนี้ด้วยหรอ บอกเลยว่าที่ญี่ปุ่นคือดินแดนแห่งตู้ขายของอัตโนมัตินะคะ แม้กระทั่งไข่ไก่สดๆเลยเขาก็มีขายค่ะ และเนื่องจากว่าไข่ไก่ของร้านนี้เนี่ยนะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องของความสดมากๆ เพราะเขาขายส่งตรงจากฟาร์มทุกวัน ทำให้คุณแม่นะคะอยากจะมาซื้อไข่ไก่สดๆจากร้านนี้ไปฝากญาติๆนั่นเองค่ะ และสำหรับวิธีการซื้อไข่ไก่ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เราใส่เงินลงไปในตู้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็คือเกิดปัญหาในการเอาเงินใส่ลงไปในตู้แล้วค่ะ เพราะว่าใส่แบงค์พันใส่เข้าไปเท่าไหร่ตู้ก็ไม่ยอมรับนะคะ
เป็นอะไร
คุณแม่ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทดลองหยอดเหรียญลงไปค่ะ เลิกใส่แบงค์พันแล้วลองหยอดเหรียญดู ดูซิว่าเราจะซื้อกันได้หรือเปล่าค่ะ คุณแม่ลองหยอดเหรียญหนึ่งร้อยเยนลงไปสี่เหรียญหรือประมาณสี่ร้อยเยนนะคะ ก็ปรากฏว่าตัวเลขขึ้น สามารถซื้อได้นะคะ อ่าวิธีการซื้อนะคะ หลังจากที่เราใส่เงินลงไปแล้ว จากนั้นเราก็ไปเลือกสินค้าที่เราต้องการค่ะ โดยสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีสวิตช์ของสินค้าอยู่ตรงนั้นนะคะ ให้เรากดสวิตช์สินค้านั้นๆได้เลยค่ะ พอเรากดสวิตช์สินค้านั้นๆแล้ว สินค้าก็จะออกมาทางช่องเล็กๆสีเหลืองๆนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของไข่ไก่ที่คุณแม่มาซื้อนั่นเองค่ะ สำหรับแพ็คนี้เนี่ยมีทั้งหมดสิบฟองนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ เยน หรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
お釣りどこ出てくる？お釣りは返却。あ、出た出た。こっちに出てきた。さんびゃくえんなんだ。あら、弱ったね。どうしようかね。これも売り切れ。
売り切れ。
全部ボタン切れてしまう。これ大丈夫？これ醤油。
はい。
もうないわ。あれ？なんかいっぱい貼っとったよね、でもね。
うん。
なんかドローンだもん。
な、こんなの貼っとったよね。
わかんないけど。
こんなの貼っと、うん、一個に、さんこ
入っとった。
うん。
貼っとったんだけど。あら、せっかく来たのに。
もうこれダメだね。
ないもんね。
うん、ダメよね、やっと来たのに。
<laughs> ダメだね。やっと来たのにダメやった。どうする？これ、これ。
お金入れないと。
お金いらないとか、まあ、じゃあ入れてみっか、じゃあ、もう一回。
急にだって入らんけ。
寒いね、ごめんね。やんなの、その、お金の入れ方違う？
<laughs> 関係ないと思うよ。
これもさんびゃくえん。
これないから。
これがないから。
これちっちゃいね。
これいらない？
こんなちっちゃいばかってかてあんた。
これやめとく？
やっと来たのに。生徒さんとこあげんなんて来たのに。
ねえ、あげたいものがないよね。
うん。
これはダメですか？
これ、うん、これ小さいんだって。おばあさん大きいのあげたいんだって。
うん。
だってないんだもん。もう一回さんびゃくえん入れてみて、ないと出てくるよね。ないんだもんね。
さんびゃくろくじゅうえん。
まださんびゃくろくじゅうえん入れてみる。
ごじゅうえん、ろくじゅうえん。
あ、来た。
あ、来た来た、よかった。やってみるよ。
うん。
やってみるよ。
お、できた。
よかった。あ、出てきた。じゃあこれもう一個ね。
もう一個、
あ、あるだけね。
全部の日にはないわ。
ないね。
せんえん入れた、入れてみたらダメですか？
もう一回入れてみっか。なったもんね。あ、入れ方悪いんかな。
壊れたかな <laughs> やっぱり。
入らんがよ。
入らない。
あ、ベースね。ひゃくえん玉やったら邪魔ね。
ひゃくえんある？
もう <laughs> もうない。
さんびゃくあった。ラブちゃん入れてみてくれる？
何ですか？
せんえん、ラブちゃんちょっと入れてみてくれる？ここに。
ここ？
うん、ここ入れてみてくれる？お母さん持ってるから。
入ってないの。いや、なんてくれ。
ごめん。ごめんね、入ったね。もう、もう入れるよ。入れるよ。
今度いくつ？
今度みっつで、あとよん、もうこでよんこ。
ね。はい。
お母さん下手くそでした。
なんか、入れたから。いや、あんなってく。
今度よんこ。
なんでね、
うん。
お金を、
ごめんね、ダメちゃん、
誰もて。
うん。
ごめんね。よかった、卵あってよかった。あ、これあんまりよくあってよかった、これ。これ見えたから、箱の中に。
บางคนสงสัยว่าไข่ไก่ที่ซื้อมาเขาทานกันยังไงดิบๆ นี่ก็คือวิธีการทานไข่ดิบแบบคนญี่ปุ่นนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะทานไข่ดิบโดยตอกไข่ดิบใส่ลงไปบนข้าวสวยเลยค่ะ แต่ว่าน้ำไม่ชอบทานไข่ดิบนะคะ ก็เลยลองต้มน้ำแล้วก็ใส่น้ำเดือดลงไปค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงนะคะ ส่วนนี้ก็คือข้าวหน้าไข่ดิบของคุณแม่ค่ะ ก็คือมีไข่ไก่ดิบคลุกโชยุหรือว่าซีอิ๊วขาวญี่ปุ่น แล้วก็คลุกกับข้าวสวย คลุกให้เข้ากันแล้วก็ทานได้เลยค่ะ นี่ก็คือข้าวหน้าไข่ดิบแท้ๆแบบญี่ปุ่นเลยนะคะ
ミックスミックス。タイの人はこれ嫌なんだよね。 <laughs> 生のはね。
うん、食べられる人もいます。
あ、そうなんだ。
うん。
じゃあ大丈夫ね。
はい。
うん。はい、ミックスミックス。あ、美味しそう。はい、これでできましたね。食べますね。
はい。
はい。